คลิปนี้ เราจะมาถอดนาฬิกา โมวาโด ไขลานรุ่นเก่า กันครับ โมวาโดรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง ของสวิตแท้ ก่อนจะถอดอะไรก็แล้วแต่ นาฬิกาไขลาน ต้องปล่อยลานเสียก่อนครับ ลองหมุนลานดู ว่าตัวไหนคือตัวล็อกลาน หมุนไปแล้วตัวนี้มันจะกลับไปล็อกลานครับ แล้วก็จับเอาไว้ไม่ให้มันกลับไปล็อกแล้วเราก็ค่อยๆคลายลานออก คลายลานออกให้จนหมดครับ เมื่อคลายลานออกแล้ว จึงค่อยๆถอด ตัวจักร ถอดน็อตออกก่อนครับ เมื่อคลายลานออกแล้ว ก็ไขน็อตออก ทุกตัวได้เลยครับ อันดับแรก เราก็ถอด ตัวจักรสายใยออกก่อนก็ได้ครับ ตัวจักรสายใยครับ ค่อยๆดึงน็อตออกแล้วค่อยๆ แซะด้านนี้ครับ จะมีรอยให้เราแซะอยู่ และ สะพานคอสะพานตัวจักรกอกก็จะหลุดออกมา เราก็ค่อยๆยก ค่อยๆยกตัวจักรกอกออก มาวางก่อนครับ แล้วก็ทำการถอด จากคอม้าออกมา ถอดแผ่นทับคอม้าก่อนครับถอดน็อตก่อน เมื่อน็อตออกแล้วก็ งัด งัดแผ่น งัดจับ จับและงัดจากคอม้าออก แผ่นทับออกก่อนครับ ก็ทำการ เอาแผ่น ทับกระปุกลานออก แล้วนำแผ่นทับตัวจักรทั้งหมด ออกนะครับ และตัวจักรทุกตัว ที่เรียงรายอยู่นี้ ควร จะถ่ายรูปไว้ครับ เพื่อหากว่าเราจำไม่ได้ เราจะได้ มาดูที่รูปถ่ายครับ และนำจักรทุกตัว ออกมาล้างให้สะอาดครับ ยกตัวจักรออกทีละตัวจากเหล็ก จากสาม จาก จากสอง จากสองตัวนี้เป็นจักรใหญ่ครับเรียกว่าจักรใหญ่ และแผ่นทับกระปุกลาน เพราะในการเรือนนี้จะมีสองเข็ม มันจะมี จักรใหญ่คือตัวนี้ครับ แล้วก็จักร สองตัวนี้ ตัวนี้คือจักรใหญ่จักรเข็มชั่วโมงเป็นตัวใหญ่ มันไม่มีจักร วินาทีครับ มีแค่สองเข็ม ถ้านำจักรทุกตัวมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขัดทำความสะอาดตัวจักรทุกตัวครับ เมื่อล้างทำความสะอาดจักรทุกตัวแล้ว หยอดน้ำมันทุกรูนะครับ รูทับทิมตรงนี้ ตามรูต่างๆที่เราจะต้องสอดตัวจักรเข้าไป หยอดให้สะอาดทุกตัวครับหยอดให้ หยอดน้ำมันให้ทุกรูครับ และเมื่อล้างทำความสะอาดตัวจักรและหยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ก็นำตัวจักรมาประกอบ วางไว้ในที่เดิมครับ อันนี้จะเป็นกระปุกลานครับ กระปุกลาน เราเอาทางด้านที่มี ที่ต้อง ด้านนี้จะมีรูน็อตที่เราต้องใส่จานบนกระปุก ด้านล่างจะไม่มีรูน็อต ก็วางลงไปครับ และวางจักรเหล็กลงไป จักรเหล็กนี้ เอาทางสั้นลงครับทางด้านสั้น วางให้ลงตำแหน่งครับ และ จับตัวที่สามครับ เอาทาง เอาทางด้านยาวลงครับ จากตัวที่สามเอาด้านยาวลง และจากตัวที่สอง จากตัวที่สองเอาด้านยาวลงเช่นเดียวกันครับ สอดเข้าไปใต้ตัวจักร ตัวจักรตัวกลางตัวนี้ตัวจักร ใหญ่ครับ วางใต้จักรใหญ่แล้วจัดให้ลงรูทับทิมทุกตัวครับ เมื่อวางตัวจักรเข้าตำแหน่งทุกตัวแล้วก็วางแผ่นทับ วางแผ่นทับตัวจักรลงไปครับ แล้วจัดตัวจักรทุกตัวให้ลง ตำแหน่ง จัดตัวจักรทุกตัวให้ลงตำแหน่ง ขยับตัวจักรทีละตัวทีละตัวให้ลง การสังเกตดูให้ตัวจักรทุกตัวตั้งให้ตรงมันจะลงรู มันจะลงรูทับทิมสีแดงเนี่ย เมื่อเราจับตัวจักรตรง มันก็จะลงรูทั้งล่างทั้งบนครับ ถ้าตัวไหนตัวจักรตัวไหนยังเอียงอยู่ มันจะไม่ลงรู หากไม่ลงรูตัวจักรก็ยังหมุนไปไหนไม่ได้ ถ้าตัวจักรทุกตัวลงรูดีแล้วแล้ว ลงรูดีแล้ว เราลองมาขยับตัวจักรดู ขยับตัวจักรใหญ่นี่ก็ได้หรือขยับตัว ลาน ลานนี่ก็ได้ พอขยับเนี่ย ตัวจักรทุกตัวมันจะวิ่ง ตามกันไปได้ทุกตัว นะครับมันจะหมุน จะหมุนตามกันไปได้ทุกตัวครับ เมื่อจักรหมุนทุกตัวแล้ว เราก็นำแผ่นทับกระปุกลานลงมาอ้อลืมบอกตัวนี้ต้อง แผ่นทับตัวจักรนี้ต้องต้องล็อกด้วย ล็อกด้วยน็อตด้วยก่อนนะครับขันน็อตให้ให้อยู่แล้วก่อนเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดออกมาแล้วก็ต้องมาเรียงกันใหม่ แล้วเอาขันน็อตให้หมด ทุกตัวครับ แล้ววางแผ่นทับกระปุกลาน ให้ตรงตำแหน่งครับ แล้วใส่น็อต เพื่อจะลองไขลานดูว่า จักรทุกตัวหมุนตามกันไปดีไหม ถ้าจักรทุกตัวหมุนตามกันไปดีแล้ว เราจะต้องนำ จักรคอม้ามาประกอบใส่เข้าไปอีกตัวครับ เมื่อจักรทุกตัวเราหมุนดูแล้ว คล่องแคล่วดีแล้ว หมุนลานตัวจักรทุกตัวจะหมุนตามลงไป ดีแล้วก็นำจักรคอม้าครับ จักรคอม้า เอาทางด้านยาวลงครับ วางลงในตำแหน่งนี้ครับ วางให้ลงรูทับทิมตัวสีแดงๆครับ แล้วทับด้วยแผ่นทับตัวจักรคอม้าครับ บังคับไปครับ แล้วไขน็อตยื้อไว้หนึ่งตัว วางแผ่นทับจักรคอม้าและบังคับ ตัวคอม้าเรียบร้อยแล้วลองมาไขลอนสักมาไขลานสักสามรอบก่อนครับ แล้วเรามาเขี่ยตัวจักรคอม้าดู ซ้าย ขวา ซ้าย มันจะดีดครับ บึก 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 พอดีดแล้วเราก็หัน ตัวง่ามคอม้าเอาไว้ทางขวาครับเพราะว่าตรงนี้ จะเป็น ที่เราวางสะพานตัวจักรคอจักรกอกครับ เพื่อเราจะได้นำ ทับทิมตรงนี้ จะมีทับทิมอยู่ตรงจานนี้ โผล่ออกมานะครับ เสียบไม่เข้ารูกับเสียบไม่เข้ากับง่ามคอม้าเลยครับ ถ้าเราคว่ำลง ทับทิมจะอยู่ด้านตรงนี้ครับ ด้านนี้ เดี๋ยวเราสอดลงไป เมื่อสอดเข้าตำแหน่งมัน ตัวจักรจะทำงานได้ทันทีครับ เนี่ยพอมันสวมเข้าในง่ามของมันปุ๊บมันก็จะเดินทันทีครับ เห็นไหมครับเดินเลย นาฬิกาไขลาน จะซ่อมไม่ยากครับ มีจักรอยู่ไม่กี่ตัวครับ นาฬิกาโมวาโดรุ่นนี้ จะเป็นนาฬิกาเรือนทอง ใช้ทอง สิบแปด เค เจ็ดศูนย์ห้า ครับ ใช้เครื่องรุ่น สองศูนย์ห้า ครับ รับชมแล้ว ท่านผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ และ ได้ชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ